สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่2นะครับผมกับการสาธิต ทำโซฟาหลังทึบนะครับ ไม้นนทรีนะครับผม ก็เดี๋ยวรายละเอียดเราก็จะไปพูดคุยกันที่ท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็เชิญชมคลิป ขั้นตอนการทำที่เหลือได้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ไม้พื้นก็ปรับเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็จะเหลือแค่ปรับทางด้านข้างนะครับ อันนี้ด้านข้างก็ยังไม่ได้ปรับนะครับตรงนี้ อันนี้ปรับแค่ระดับให้มันใกล้เคียงกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาปรับ ใส่ทางด้านข้าง อีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนเป็นไม้ทำหลังนะครับผม ก็ต้องกราบขออภัยด้วยครับไม่ได้ถ่ายตอน ปรับใส่ให้ดูนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปลุยต่อเลยครับผม โอเคครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากที่ได้ชม คลิปขั้นตอนการทำที่เหลือนะครับผม ก็ต้องกราบขออภัยทั้งภาพและเสียงด้วยนะครับผม อาจจะมีภาพ มืดบ้างนะครับ มีแสงแดดบ้างอะไรบ้างก็เสียงรถ นะครับ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผม พอดีที่ทำงานก็ติดถนนนะครับผม ก็จะมีเสียงรถวิ่งบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะฮะ ส่วนภาพก็ ผมใช้เป็นมือถือของตัวเองเนี่ยครับที่ใช้อยู่ประจำ คุณภาพมันก็อาจจะไม่ได้ชัดมากนะครับผม ก็ต้องกราบขออภัยเรื่องนี้ด้วยแล้วกันนะฮะ ก็หวังว่า คลิปนี้นะครับผมคงจะมีประโยชน์กับพี่น้องนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผม ส่วนโซฟาตัวนี้นะครับก็มีขนาดอยู่ที่ กว้างนะครับพื้น กว้างอยู่ที่80 เซนนะครับผม ส่วนหลังนั้นผมทำอยู่ที่70 เซนนะครับก็เหมือนที่ผมเคยบอก ก่อนคลิปก่อนๆนะครับว่า หลังเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำเท่ากับพื้นนะครับผมพอเวลาสมมติว่าพื้น80เนี่ยหลังเราก็ไม่ควรที่จะทำ80นะครับควรจะทำอยู่ที่ประมาณสัก70หรือ65นะครับประมาณนี้ ก็พอเวลามันตั้งขึ้นเนี่ยมันจะดูคุมไปนี่ขนาดว่าผมทำแค่70นะครับมันก็ยังดูสูงนะฮะแต่ก็สมส่วนนะฮะ ก็สำหรับผมนะครับ ในโซฟาตัวเนี้ยข้อติของผมเองนะผมว่า ติที่แขนกับขานะครับผม ได้มามันไม่ได้ตามมาตรฐานนะครับขาก็อาจจะดูเล็ก ไปนิดนึง แล้วก็ส่วนแขนนะครับมันไม่มีก็ต้องใช้แบบไม้พื้นมาประกบเอานะครับผม จากที่ พี่น้องจะเห็นในกล้องนะครับไอ้พวกรอยแตกๆเนี่ย เดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็จะไม่เห็นนะครับผมว่าต้องเก็บรายละเอียดอีกเยอะเลยฮะ โอเคครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูใกล้ๆครับ ก็ส่วนรูปแบบนะครับ สไตล์ผมก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆแล้วกันฮะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็ต้อง อุดเก็บรอยนะฮะพวก ไม้แตกนะครับผม แผ่นหลัง อันที่จริงเลยนะครับที่เอามาที่แรกเนี่ยไอตัวที่เป็นหลังพิงเนี่ย กะว่าจะมาทำพื้นนะครับ แต่พอปรับใส่ไปมานะฮะไอตัวพื้นเนี่ย ที่ว่าจะทำหลังก็อีกฝั่งหนึ่งมัน ลักษณะเหมือนจะกึ่งไม้ผุนะครับผม อันนี้ก็เกิดจากที่ลูกค้านะครับ ไม้เก็บไว้ข้างนอกนะครับโดนแดดโดนฝนแล้วก็ไม่ได้ใช้แบบ ไม้นะครับคั่นรองไว้นะฮะ พอเกิดความชื้นก็ ทำเป็นเชื้อราแล้วก็ ผุนะครับผม โอเคครับก็ส่วนแขนนะฮะ ย้ำกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าขนาดที่ไม้เท้าแขนเนี่ย ครับถ้าจะเลื่อยก็ควรจะเลื่อยอยู่ที่ หนา4 นิ้วนะครับผม กว้างก็หน้า8ถึงหน้า9นะฮะ แล้วก็ยาวก็ประมาณเมตรนึงนะครับผม ส่วนขาก็4x4นี่ก็ควรจะเลื่อยแบบ4x4เต็มหรือว่า4 นิ้วครึ่งอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับผม เผื่อมาปรับมาใส่ แต่ว่าขาตัวนี้ก็ หนาไม่ได้เกณฑ์นะครับ ได้อยู่ที่ประมาณ9 เซนนะครับผมถ้าขาสิงจะสวยก็ต้องประมาณสัก 10 ถึง 11 เซนนะครับ ก็ในขั้นตอนต่อไปนะครับก็ต้องมาเก็บเนี่ยพวกรอยตะปูนะครับเพราะว่าเอาไม้มาประกบกันนะครับผมก็จะต้องใช้ตะปูเย็บ แล้วก็รอยพวกไม้แตกนะฮะ อันนี้ที่จริงนะครับมันแตกห่างกันประมาณสัก4 นิ้วครับผม บีบอัดเข้ามานะฮะ สภาพที่จริงไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยครับ อันนี้ก็ นะครับ ใช้พวกกาวร้อนนะครับผม อุดรองพื้นไปเบื้องต้นนะครับผมเวลาเจอไม้แตกใหญ่ๆนะครับก่อนเราจะโป๊นะครับ ให้เอาพวก ให้เอาฝุ่นเนี่ย ที่จริงรูเนี่ยมันลึกมากนะครับให้เอาฝุ่นลงไปก่อนแล้วก็เอากาวร้อนใส่ไปครึ่งนึงนะครับแต่ว่าอย่าใส่ให้เต็มนะเราต้อง มาโป๊ทับอีกทีหนึ่งงานมันถึงจะเนียนนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปขั้นตอนอุดเก็บรอยแล้วก็ ขัดทำสีก็ เอาไว้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับผม โอเคครับก็ ตอนนี้แล้วก็ได้พูดคุยกันมาพอสมควรแล้วนะครับผม นะก็ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวไปอุดเก็บรอยแล้วก็ทำสีเป็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะ อันนี้ที่เห็นมันดูเอียงๆนะครับมัน หลังไม่ได้สูงข้างหรือต่ำข้างหนึ่งนะไอ้พื้นที่มันเอียงนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะมีประโยชน์แก่พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมก็เดี๋ยวส่วนเรื่องเทคนิคหรืออะไรต่างๆก็ จะหาโอกาสว่างๆนะฮะ ก็จะเริ่ม ไล่ให้นะครับตั้งแต่พวกทำขาสิงทำพนังอะไรประมาณนี้ ก็ยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับผมที่จะแนะนำแก่ พี่น้องนะครับผมก็เดี๋ยวรอให้ว่างสักนิดนึงครับตอนนี้ก็จะวุ่นงาน สักหน่อยนะครับเพราะว่าคิวงานก็ต้องทำเป็นตามคิวนะครับคลิปหน้ายังไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้ดูนะแต่ว่างานมันมีอยู่แต่ยังไม่เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าคิวต่อไปเป็นเกี่ยวกับอะไรนะครับผม โอเคครับก็ ต้องกราบขออภัยทั้งภาพและเสียงด้วยนะครับ พูดติดขัดบ้างอะไรบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับพอดีผมไม่ค่อย เก่งเรื่องพูดเท่าไหร่แต่ก็ ถ้าผมไม่พูดไม่อธิบายเลยพี่น้องก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับผม โอเคครับ ก็ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับจงมีความสุขความเจริญในชีวิตนะและหน้าที่การงานแล้วก็ครอบครัวนะครับผม โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ